เคยสงสัยหรือไม่ว่าการสวดมนต์ทุกวัน จะทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปอย่างไร หลายคนคิดว่าแค่ท่องบทสวด อาจไม่มีผลอะไรต่อชีวิตมากนัก แต่แท้จริงแล้ว การสวดมนต์นั้นมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ ที่ค่อยๆสั่งสมบุญและพลังใจให้กับเรา จนเห็นผลได้ทั้งในปัจจุบันและอนาคต วันนี้เราจะมาพูดถึงเจ็ดอานิสงส์สำคัญ ที่ได้จากการสวดมนต์ทุกวัน ข้อที่หนึ่งใจสงบมีสมาธิ ทุกครั้งที่เรานั่งลงสวดมนต์ ใจของเราจะค่อยๆคลายความฟุ้งซ่าน คลายความกังวลและเกิดความสงบขึ้นในจิต การท่องบทสวดด้วยเสียงที่สม่ำเสมอ ทำให้ใจอยู่กับปัจจุบัน เกิดสมาธิโดยไม่รู้ตัว ข้อที่สอง ขัดเกลากิเลสในใจ เมื่อสวดมนต์เป็นประจำ คำสอนของพระพุทธเจ้าในบทสวด จะค่อยๆซึมซับเข้าไปในใจเรา เปลี่ยนความคิดและพฤติกรรมให้ดีขึ้น ลดความโกรธ ลดความโลภ และค่อยๆทำให้ใจสะอาดบริสุทธิ์มากกว่าเดิม ข้อที่สาม เป็นการระลึกถึงพระรัตนตรัย การสวดมนต์คือการน้อมระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นการย้ำเตือนตัวเองให้เดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่หลงไปตามสิ่งล่อใจของโลก เมื่อใจเรายึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ก็เหมือนมีเกราะป้องกันชีวิตไม่ให้ตกต่ำ ข้อที่สี่ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต หลายคนอาจเคยได้ยินว่าการสวดมนต์ทำให้บ้านร่มเย็น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจริงๆแล้ว การสวดมนต์ทำให้ใจเราเปลี่ยน และเมื่อใจเปลี่ยน การกระทำก็เปลี่ยน เมื่อเราทำดีกับผู้อื่น สิ่งดีๆก็ย้อนกลับมาหาเราเอง ข้อที่ห้า ช่วยให้หลับสบาย ก่อนนอน หากเราได้สวดมนต์ ใจเราจะสงบ ปล่อยวางความเครียดทั้งวัน เมื่อใจนิ่งสงบ ร่างกายก็พักผ่อนได้เต็มที่ หลับสนิทและตื่นมาพร้อมพลังใหม่ ข้อที่หก สวดมนต์เป็นการสร้างพลังบุญให้ตนเอง ทุกถ้อยคำที่เปล่งออกมาในบทสวดมนต์ เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ บุญที่เราหว่านลงในใจตนเอง ยิ่งสวดบ่อย ยิ่งสวดด้วยใจที่ตั้งมั่น บุญกุศลก็ยิ่งงอกงาม บุญเหล่านี้ไม่หายไปไหน แต่จะเป็นดั่งพลังงานดีที่สะสมอยู่กับตัวเรา ช่วยปกป้องค้ำจุนและส่งเสริมให้ชีวิตก้าวเดินไปในทางที่ราบรื่นขึ้น คนที่สวดมนต์เป็นประจำจึงมักพบว่า อุปสรรคหนักๆกลับเบาลง เรื่องร้ายๆกลับกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ผ่านไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ ข้อที่เจ็ด สวดมนต์ช่วยเปิดประตูสู่ปัญญา นอกจากทำให้ใจสงบแล้ว การสวดมนต์ยังเป็นการชำระความคิดให้ใสกระจ่าง เมื่อใจสะอาด ปัญญาก็เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ หลายครั้งที่เราสวดมนต์ด้วยความตั้งใจ จะเกิดความเข้าใจใหม่ๆแวบเข้ามาในใจ เหมือนมีแสงสว่างนำทางสิ่งที่เคยเป็นปัญหาใหญ่ เรากลับมองเห็นทางแก้ที่เรียบง่าย สิ่งที่เคยทำให้ทุกข์ เรากลับเรียนรู้ที่จะวางมันลงด้วยสติและปัญญา เมื่อเราสวดมนต์ทุกวัน ใจเราจะค่อยๆแปรเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว จากวันที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย กลายเป็นวันที่มีความสงบ จากคนที่เคยใจร้อน กลายเป็นคนที่มีเมตตาและอภัยง่ายขึ้น การสวดมนต์ไม่ใช่เพียงการท่องคำ แต่คือการฝึกใจให้แกร่ง ฝึกสติให้มั่นคง การสวดมนต์นั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่การท่องบทสวดเท่านั้น แต่หัวใจสำคัญอยู่ที่เจตนาและความตั้งใจของผู้สวด หากเราสวดด้วยใจที่เร่งรีบ หวังเพียงเอาเสร็จไปตามหน้าที่ ผลที่ได้รับก็ย่อมไม่เต็มที่ แต่หากเราสวดด้วยใจสงบ น้อมระลึกถึงพระรัตนตรัยอย่างจริงใจ แม้จะสวดเพียงสั้นๆไม่กี่บท ก็ยังมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ หลายคนอาจสงสัยว่าควรเริ่มสวดมนต์เวลาไหนดี ความจริงแล้ว ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือเวลาเช้า และเวลาก่อนนอน เพราะยามเช้า ใจเรายังไม่ฟุ้งซ่านมากนัก การสวดมนต์จึงเหมือนเป็นการตั้งต้นวันใหม่ ด้วยพลังที่บริสุทธิ์ ส่วนก่อนนอน การสวดมนต์จะช่วยชำระความคิดที่ยุ่งเหยิงมาตลอดวัน ทำให้ใจปล่อยวางและเข้าสู่การพักผ่อนอย่างสงบสุข การสวดมนต์ไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานเสมอไป แต่สิ่งสำคัญคือต้องทำ สม่ำเสมอ ใจก็เช่นเดียวกัน เมื่อได้รับการฝึกฝนทุกวันด้วยการสวดมนต์ ใจก็จะเข้มแข็ง อดทน และมีพลังในการเผชิญโลกมากขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือ การตั้งจิตอธิษฐานหลังสวดมนต์ เพราะช่วงเวลาหลังสวดมนต์นั้น ใจเราสงบสะอาด และมีพลังบุญเต็มเปี่ยม หากเราอธิษฐานในขณะนั้น คำอธิษฐานย่อมเป็นพลังงานดีที่ส่งออกไปอย่างแรงกล้า ไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานเพื่อความสุขความก้าวหน้าหรือเพื่อแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็จะเป็นการต่อยอดบุญที่สวดมนต์มาแล้ว ให้ยิ่งใหญ่และไพศาลยิ่งขึ้น ที่สำคัญการสวดมนต์ไม่จำเป็นต้องทำคนเดียวเสมอไป หากเราสวดมนต์พร้อมกับครอบครัว บ้านก็จะเต็มไปด้วยพลังแห่งความสงบ และความสามัคคีเด็กที่ได้ยินเสียงพ่อแม่สวดมนต์เป็นประจำ ก็จะซึมซับบรรยากาศแห่งศรัทธาไปโดยอัตโนมัติ และผู้สูงอายุที่สวดมนต์กับลูกหลาน ใจก็จะอบอุ่น เปี่ยมด้วยความสุขและความผูกพัน สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นสวดมนต์ หลายคนอาจรู้สึกว่าบทสวดนั้นยาวเกินไป จำยากและบางครั้งอาจเกิดความเบื่อหน่าย แต่แท้จริงแล้ว การเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องสวดให้ครบทุกบทในทันที เราสามารถเริ่มต้นด้วยบทสั้นๆที่เข้าใจง่ายเช่น ไตรสังคม หรือบทแผ่เมตตา เพียงไม่กี่นาทีต่อวันก็เพียงพอ เมื่อใจค่อยๆคุ้นชิน เราจึงค่อยๆเพิ่มบทสวดที่ยาวขึ้น เช่น พาหุงมหากา หรือชินบัญชร สิ่งสำคัญในการสวดมนต์คือ ความหมาย หากเราสวดไปโดยไม่เข้าใจเลยว่าคำเหล่านั้น หมายถึงอะไร ใจก็อาจไม่ซึมซับอย่างเต็มที่ ดังนั้น ควรสละเวลาเล็กน้อยเพื่อศึกษาเนื้อหาของบทสวด เมื่อรู้ว่าแต่ละคำคือการสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้า การยกย่องพระธรรม หรือการกราบไหว้พระสงฆ์ผู้ทรงศีล ใจเราก็จะน้อมลงอย่างแท้จริง และเมื่อใจน้อมลงแล้ว อานิสงส์ที่ได้รับก็จะยิ่งใหญ่กว่าการสวดเพียงลมปาก อีกเทคนิคหนึ่งที่ช่วยให้การสวดมนต์มีพลังมากขึ้นคือ การกำหนดลมหายใจในขณะที่สวด หากเรารู้ตัวว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออกอย่างเป็นธรรมชาติ ใจก็จะไม่ฟุ้งซ่าน การสวดมนต์ก็จะกลายเป็นทั้งการภาวนาและการเจริญสติในเวลาเดียวกัน ไม่เพียงแต่ได้บุญจากการสวด แต่ยังได้สมาธิและความสงบที่ลึกซึ้งเพิ่มขึ้นด้วย นอกจากนี้ เราอาจเสริมการสวดมนต์ด้วยการแผ่เมตตา หลังจบบทสวด การแผ่เมตตาไม่จำเป็นต้องใช้ถ้อยคำยาวๆ เพียงตั้งจิตว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้ครอบครัวมีความสุข ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นทุกข์ เพียงเท่านี้ใจก็จะเบิกบาน และเมื่อใจเราเบิกบาน ก็เหมือนเป็นการส่งคลื่นพลังงานดีออกไปสู่รอบข้าง หลายคนอาจคิดว่าชีวิตที่เต็มไปด้วยภาระหน้าที่การงานและปัญหามากมาย แทบไม่มีเวลาแม้แต่จะพักผ่อนแล้ว จะหาเวลาที่ไหนมาสวดมนต์ แต่ความจริงแล้ว การสวดมนต์ไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานเสมอไปเพียง ห้า นาที สิบ นาทีในตอนเช้าหรือก่อนนอน ก็เป็นการสร้างบุญและพลังใจที่มีค่าอย่างมหาศาล หากมองให้ลึกซึ้ง การสวดมนต์ไม่ใช่เรื่องของเวลา แต่เป็นเรื่องของความสม่ำเสมอ และคุณภาพของใจที่เราน้อมลงในขณะสวดต่างหาก เหมือนกับการรดน้ำต้นไม้ ไม่จำเป็นต้องรดทีละหลายถัง แต่เพียงรดทุกวันด้วยน้ำที่พอดี ต้นไม้ก็จะเติบโตดามใจก็เช่นเดียวกัน เพียงได้รับการหล่อเลี้ยงทุกวันด้วยเสียงสวดมนต์ ใจก็จะอ่อนโยน แข็งแรง และสงบอย่างยั่งยืน มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่เคยเผชิญความทุกข์จนแทบสิ้นหวัง บางคนประสบปัญหาครอบครัวแตกร้าว บางคนติดหนี้สินล้นพ้นตัว บางคนเจ็บป่วยเรื้อรังจนใจแทบสลาย แต่เมื่อได้ลองหันกลับมาสวดมนต์ทุกวัน ใจก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลง แม้ปัญหาภายนอกจะยังอยู่ แต่พลังใจกลับแข็งแรงขึ้น ทำให้มีสติรับมือกับเหตุการณ์ได้ดีขึ้นกว่าเดิม นี่คือพลังเงียบของการสวดมนต์ที่หลายคนอาจมองไม่เห็นในทันที แต่เมื่อทำต่อเนื่อง ย่อมสัมผัสได้แน่นอน การสวดมนต์ยังเปรียบเสมือนเพื่อนแท้ของเราในวันที่เราไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครอยู่ข้างๆ การนั่งลงพนมมือสวดมนต์ ทำให้ใจรู้สึกเหมือนมีที่พึ่ง เสียงสวดที่ดังออกมาจากปากของเราเอง จะสะท้อนกลับมาในใจ เหมือนเสียงปลอบโยนที่คอยบอกว่า เจ้าไม่ได้อยู่ลำพัง และความรู้สึกนี้เอง ที่ช่วยเยียวยาหัวใจให้ค่อยๆฟื้นจากบาดแผลแห่งชีวิต บางคนอาจสงสัยว่า สวดมนต์แล้วปัญหาจะหายไปจริงหรือ ความจริงคือ การสวดมนต์ไม่ได้ทำให้ปัญหาลบหายไปในทันที แต่จะทำให้ใจเรามีปัญญาและพลังในการเผชิญปัญหาอย่างสงบ เหมือนเรากำลังเดินอยู่ในพายุฝน การสวดมนต์ไม่ได้หยุดฝน แต่ทำให้เรามีร่มกลาง มีรองเท้าที่มั่นคง เดินฝ่าพายุได้โดยไม่ล้ม และสิ่งที่น่าประหลาดใจคือ เมื่อใจเราเปลี่ยน สิ่งรอบตัวก็มักเปลี่ยนตามคนที่เคยมีความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับคนในบ้าน พอมันสวดมนต์ใจก็เย็นลง คำพูดก็นุ่มนวลขึ้น ความตึงเครียดค่อยๆคลี่คลายเป็นความเข้าใจ บางครอบครัวถึงขั้นบอกว่า แค่มีการสวดมนต์ร่วมกันวันละไม่กี่นาที บ้านก็อบอุ่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การสวดมนต์จึงไม่ใช่เพียงการทำเพื่อบุญในโลกหน้า แต่ยังเป็นการสร้างสุขในโลกปัจจุบัน ใครที่มีใจท้อแท้ ลองสวดด้วยความศรัทธา ใครที่มีปัญหา ลองสวดด้วยความสงบ และใครที่ต้องการความสุขใจ ลองสวดด้วยเมตตาแล้วท่านจะเห็นว่า พลังของบทสวดนั้น เปลี่ยนใจที่อ่อนล้าให้กลับมาแข็งแรงได้จริงๆ หลายครั้งที่เราตั้งใจว่าจะสวดมนต์ทุกวันให้ได้ แต่พอถึงเวลาจริงกลับลืมบ้าง ขี้เกียจบ้าง หรือมีธุระจนเลื่อนออกไปเรื่อยๆ ความจริงแล้ว การสร้างนิสัยการสวดมนต์นั้น ไม่ได้ยากอย่างที่คิด อันดับแรก ให้เริ่มจากการกำหนดเวลา เลือกช่วงที่เราสะดวกที่สุด และทำได้จริงเช่น หลังตื่นนอนตอนเช้า หรือก่อนนอนทุกคืน ถ้าเลือกเวลาแน่นอน ใจก็จะค่อยๆจดจำและปรับตัวเองให้ทำเป็นกิจวัตรโดยอัตโนมัติ อันดับต่อมา ใช้สถานที่เป็นตัวช่วย หากเรามีมุมเล็กๆสำหรับสวดมนต์ในบ้าน เช่นตั้งโต๊ะบูชา พระเล็กๆวางดอกไม้ธูปเทียน หรือพระพุทธรูปสักองค์ จะช่วยให้ใจน้อมลงได้ง่ายขึ้น เมื่อเราเดินเข้ามาในมุมนี้ ใจก็จะรู้เองว่าถึงเวลาแห่งความสงบแล้ว อีกหนึ่งวิธีที่ช่วยได้มากคือ การสวดมนต์สั้นๆแต่สม่ำเสมอ อย่ากดดันตัวเองว่าต้องสวดบทใหญ่ทุกวัน หากวันไหนเหนื่อยมาก เพียงสวด บทไตรสังคม หรือแผ่เมตตา สั้นๆก็เพียงพอ ที่สำคัญคือการรักษาความต่อเนื่อง มากกว่าปริมาณบทสวด หากมองให้ลึกซึ้ง การสวดมนต์ไม่ใช่เรื่องของเวลา แต่เป็นเรื่องของความสม่ำเสมอ และคุณภาพของใจ ที่เราน้อมลงในขณะสวดต่างหาก เหมือนกับการรดน้ำต้นไม้ ไม่จำเป็นต้องรดทีละหลายถัง แต่เพียงรดทุกวันด้วยน้ำที่พอดี ต้นไม้ก็จะเติบโตดามใจก็เช่นเดียวกัน เพียงได้รับการหล่อเลี้ยงทุกวันด้วยเสียงสวดมนต์ ใจก็จะอ่อนโยน แข็งแรง และสงบอย่างยั่งยืน มีผู้คนจำนวนไม่น้อย ที่เคยเผชิญความทุกข์จนแทบสิ้นหวัง บางคนประสบปัญหาครอบครัวแตกร้าว บางคนติดหนี้สินล้นพ้นตัว บางคนเจ็บป่วยเรื้อรังจนใจแทบสลาย แต่เมื่อได้ลองหันกลับมาสวดมนต์ทุกวัน ใจก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลง แม้ปัญหาภายนอกจะยังอยู่ แต่พลังใจกลับแข็งแรงขึ้น ทำให้มีสติรับมือกับเหตุการณ์ได้ดีขึ้นกว่าเดิม นี่คือพลังเงียบของการสวดมนต์ที่หลายคนอาจมองไม่เห็นในทันที แต่เมื่อทำต่อเนื่อง ย่อมสัมผัสได้แน่นอน การสวดมนต์ยังเปรียบเสมือนเพื่อนแท้ของเราในวันที่เราไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครอยู่ข้างๆ การนั่งลงพนมมือสวดมนต์ทำให้ใจรู้สึกเหมือนมีที่พึ่ง เสียงสวดที่ดังออกมาจากปากของเราเอง จะสะท้อนกลับมาในใจ เหมือนเสียงปลอบโยนที่คอยบอกว่า เจ้าไม่ได้อยู่ลำพัง และความรู้สึกนี้เอง ที่ช่วยเยียวยาหัวใจให้ค่อยๆฟื้นจากบาดแผลแห่งชีวิต บางคนอาจสงสัยว่า สวดมนต์แล้วปัญหาจะหายไปจริงหรือ ความจริงคือ การสวดมนต์ไม่ได้ทำให้ปัญหาลบหายไปในทันที แต่จะทำให้ใจเรามีปัญญาและพลังในการเผชิญปัญหาอย่างสงบ เหมือนเรากำลังเดินอยู่ในพายุฝน การสวดมนต์ไม่ได้หยุดฝน แต่ทำให้เรามีร่มกาง มีรองเท้าที่มั่นคง เดินฝ่าพายุได้โดยไม่ล้ม และสิ่งที่น่าประหลาดใจคือ เมื่อใจเราเปลี่ยน สิ่งรอบตัวก็มักเปลี่ยนตามคนที่เคยมีความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับคนในบ้าน พอมันสวดมนต์ใจก็เย็นลง คำพูดก็นุ่มนวลขึ้น ความตึงเครียดค่อยๆคลี่คลายเป็นความเข้าใจ บางครอบครัวถึงขั้นบอกว่า แค่มีการสวดมนต์ร่วมกันวันละไม่กี่นาที บ้านก็อบอุ่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การสวดมนต์จึงไม่ใช่เพียงการทำเพื่อบุญในโลกหน้า แต่ยังเป็นการสร้างสุขในโลกปัจจุบัน ใครที่มีใจท้อแท้ ลองสวดด้วยความศรัทธา ใครที่มีปัญหา ลองสวดด้วยความสงบ และใครที่ต้องการความสุขใจ ลองสวดด้วยเมตตาแล้ว ท่านจะเห็นว่า พลังของบทสวดนั้น เปลี่ยนใจที่อ่อนล้าให้กลับมาแข็งแรงได้จริงๆ หลายครั้งที่เราตั้งใจว่าจะสวดมนต์ทุกวันให้ได้ แต่พอถึงเวลาจริงกลับลืมบ้าง ขี้เกียจบ้าง หรือมีธุระจนเลื่อนออกไปเรื่อยๆ ความจริงแล้ว การสร้างนิสัยการสวดมนต์นั้น ไม่ได้ยากอย่างที่คิด อันดับแรก ให้เริ่มจากการกำหนดเวลา เลือกช่วงที่เราสะดวกที่สุด และทำได้จริงเช่น หลังตื่นนอนตอนเช้า หรือก่อนนอนทุกคืน ถ้าเลือกเวลาแน่นอน ใจก็จะค่อยๆจดจำและปรับตัวเองให้ทำเป็นกิจวัตรโดยอัตโนมัติ อันดับต่อมา ใช้สถานที่เป็นตัวช่วย หากเรามีมุมเล็กๆสำหรับสวดมนต์ในบ้าน เช่นตั้งโต๊ะบูชา พระเล็กๆวางดอกไม้ธูปเทียน หรือพระพุทธรูปสักองค์ จะช่วยให้ใจน้อมลงได้ง่ายขึ้น เมื่อเราเดินเข้ามาในมุมนี้ ใจก็จะรู้เองว่าถึงเวลาแห่งความสงบแล้ว อีกหนึ่งวิธีที่ช่วยได้มากคือ การสวดมนต์สั้นๆแต่สม่ำเสมอ อย่ากดดันตัวเองว่าต้องสวดบทใหญ่ทุกวัน หากวันไหนเหนื่อยมาก เพียงสวด บทไตรสังคม หรือแผ่เมตตา สั้นๆก็เพียงพอ ที่สำคัญคือการรักษาความต่อเนื่อง มากกว่าปริมาณบทสวด บางคนอาจใช้ สมุดบันทึกบุญ จดเอาไว้ว่าวันนี้สวดบทไหนบ้าง รู้สึกอย่างไรหลังสวดเสร็จ เมื่อเปิดกลับมาอ่านในภายหลัง เราจะเห็นพัฒนาการของใจตนเองชัดเจน จากวันที่ฟุ้งซ่าน กลายเป็นวันที่ใจสงบขึ้น และจากวันที่เบื่อหน่าย กลายเป็นวันที่ใจอิ่มเอิบด้วยศรัทธา สำหรับใครที่อยู่กับครอบครัว การชวนกันสวดมนต์ถือเป็นเคล็ดลับสำคัญ เมื่อมีคนสวดร่วมด้วย เราก็จะมีกำลังใจมากขึ้น และบรรยากาศในบ้านก็จะเต็มไปด้วยความสงบ และเมตตา บ้านที่เคยวุ่นวายก็จะค่อยๆกลายเป็นบ้านที่ร่มเย็น จงจำไว้ว่าการสวดมนต์ไม่ใช่การแข่งขันกับใคร เราไม่จำเป็นต้องสวดมากกว่าคนอื่น ไม่จำเป็นต้องสวดเสียงดังให้ใครเห็น เพราะแท้จริงแล้ว การสวดมนต์คือการสื่อสารระหว่างใจของเรากับความดีสูงสุด ขอเพียงเราสวดด้วยใจที่บริสุทธิ์ แม้เพียงไม่กี่นาที ก็มีคุณค่ามหาศาลเกินกวห้าที่เราจะคาดคิดได้ เมื่อเราสวดมนต์อย่างสม่ำเสมอเป็นระยะเวลานาน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในใจจะค่อยๆปรากฏออกมาอย่างชัดเจน ใจที่เคยฟุ้งซ่าน คิดมาก กังวลง่าย จะค่อยๆกลายเป็นใจที่มั่นคงขึ้น มีความสงบมากขึ้น เหมือนเรากำลังฝึกให้ใจมีภูมิคุ้มกัน ไม่หวั่นไหวไปตามเหตุการณ์รอบตัวง่ายๆอีกต่อไป ในชีวิตประจำวัน ผู้ที่สวดมนต์เป็นประจำมักพบว่า ตนเองใจเย็นขึ้น ไม่ตอบโต้ด้วยโทสะเหมือนเมื่อก่อน คำพูดที่เปล่งออกมาก็นุ่มนวลขึ้น ส่งผลให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพื่อนร่วมงานก็รู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้ ครอบครัวก็รู้สึกอบอุ่นเมื่ออยู่ร่วมกันสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะใจที่สงบ ย่อมแผ่ออกมาเป็นพลังบวกที่ผู้คนรอบข้างสัมผัสได้ เมื่อเจอปัญหาหนักๆในชีวิต คนที่สวดมนต์เป็นประจำจะไม่จมอยู่กับความทุกข์นาน แม้ความทุกข์ยังคงมีอยู่ แต่ใจจะมองเห็นมันตามความจริง จากที่เคยโวยวายหรือท้อแท้ กลับกลายเป็นการยอมรับด้วยสติ และหาหนทางแก้ไขอย่างมีปัญญา นี่คือผลลัพธ์ระยะยาวที่การสวดมนต์มอบให้ ไม่ใช่การลบปัญหา แต่คือการทำให้ใจแข็งแรงพอที่จะอยู่เหนือปัญหา อีกสิ่งที่เปลี่ยนไปคือ มุมมองต่อความสุขและความทุกข์ ผู้ที่สวดมนต์สม่ำเสมอจะค่อยๆเข้าใจว่า ความสุขแท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของหรือสถานการณ์ภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับความสงบในใจ แม้จะมีเงินทองไม่มาก แต่ใจก็เต็มไปด้วยความพอใจ แม้เจอเหตุการณ์ไม่ถูกใจ แต่ใจก็ไม่ฟูมฟาย เพราะเข้าใจแล้วว่า ทุกสิ่งในโลกเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามเหตุปัจจัย ในระยะยาว การสวดมนต์ยังเป็นการสะสมพลังบุญที่มองไม่เห็นด้วยตา บุญนี้เปรียบเหมือนแสงสว่างที่คอยคุ้มครองเรา ทำให้เจอคนดีๆ เหตุการณ์ดีๆ และโอกาสที่เหมาะสมในชีวิต หลายคนอาจเรียกสิ่งนี้ว่า โชคดี แต่แท้จริงแล้ว โชคดีนั้นเกิดจากบุญที่เราสั่งสมไว้ด้วยการสวดมนต์นั่นเอง และเมื่อเวลาผ่านไป เราจะตระหนักได้ว่า การสวดมนต์ไม่ได้เป็นเพียงกิจกรรมทางศาสนา แต่เป็นวิถีชีวิตที่ช่วยยกระดับจิตใจ มันค่อยๆหล่อหลอมให้เรากลายเป็นคนที่อ่อนโยน เข้มแข็ง และเปี่ยมด้วยเมตตา สิ่งเหล่านี้คือมรดกทางใจที่มีค่ามากกว่าสมบัติใดๆในโลก การสวดมนต์เปรียบเสมือนยารักษาใจ เวลาที่เราเจ็บป่วยกาย เราต้องกินยาเพื่อรักษาใจก็เช่นเดียวกัน เมื่อเต็มไปด้วยความเครียดความเศร้าความโกรธ ใจเองก็ต้องการการรักษา และบทสวดมนต์ก็คือยาที่ค่อยๆบรรเทาอาการเหล่านั้น อาจไม่หายทันที แต่อาการจะค่อยๆดีขึ้นจนใจกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงอีกครั้ง อีกมุมหนึ่ง การสวดมนต์ก็เหมือนเกราะป้องกันภัย ในชีวิตประจำวัน เราต้องเผชิญกับสิ่งลบมากมายทั้งคำพูดที่บาดใจ เหตุการณ์ที่ไม่เป็นดั่งหวัง หรือความทุกข์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้การสวดมนต์ไม่ได้ทำให้สิ่งเหล่านี้หายไป แต่ทำให้ใจเรามีเกราะคุ้มกัน เหมือนนักรบที่มีโล่ ต่อให้ศัตรูโจมตีหนักหนาเพียงใด ก็ยังยืนหยัดได้ไม่ล้มลงง่ายๆ บางครั้งการสวดมนต์ยังเปรียบเสมือน แสงไฟในความมืด เวลาที่ชีวิตสับสน ไม่รู้จะก้าวต่อไปทางไหน ใจก็เหมือนอยู่ท่ามกลางความมืดมิด แต่เมื่อเรานั่งลงสวดมนต์ เสียงสวดที่เปล่งออกมา จะค่อยๆส่องสว่างภายในใจ แม้แสงนั้นจะไม่สว่างทั้งเส้นทางในทันที แต่ก็เพียงพอให้เราเห็นก้าวแรกและเมื่อก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ทางข้างหน้าก็จะค่อยๆสว่างมากขึ้นเรื่อยๆ และในอีกแง่หนึ่ง การสวดมนต์ก็เปรียบเหมือน การทำความสะอาดบ้าน ถ้าเราไม่กวาดบ้านเป็นเวลานาน ฝุ่นก็จะสะสมจนเต็มไปหมด ใจก็เช่นกัน ถ้าเราไม่สวดมนต์ไม่ภาวนา ใจก็จะเต็มไปด้วยฝุ่นแห่งความฟุ้งซ่านความกังวลและความโกรธเกลียด แต่เมื่อเราสวดมนต์ทุกวัน ใจก็เหมือนบ้านที่ได้รับการทำความสะอาดสม่ำเสมอ สดใสโปร่งโล่งและน่าอยู่เสมอ นี่คือความงดงามของการสวดมนต์ที่ไม่ได้หยุดอยู่เพียงการเปล่งเสียงท่องบทสวด แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอกชีวิตเรา การสวดมนต์ไม่ได้เป็นเพียงกิจกรรมทางศาสนา แต่ยังเป็นวิถีแห่งการพัฒนาชีวิตประจำวัน ลองคิดดูว่า เวลาเรามีปัญหาเรื่องงานความกดดันจากเจ้านายหรือความไม่เข้าใจกันกับเพื่อนร่วมงาน ใจเรามักสั่นไหวหงุดหงิดและคิดวนไม่หยุด แต่ถ้าเราเลือกที่จะสวดมนต์ก่อนนอน หรือในช่วงเช้าก่อนออกไปทำงาน ใจเราจะนิ่งลง และเมื่อใจสงบ ปัญหาที่เคยมองว่ายากก็จะเห็นทางออกที่ง่ายขึ้น เช่นเดียวกันกับเรื่องครอบครัวและความรักหลายคนอาจเจอความไม่เข้าใจกันในบ้าน มีคำพูดที่กระทบกระทั่งหรือแม้แต่ความห่างเหินที่ค่อยๆเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว หากเราเริ่มต้นด้วยการสวดมนต์ ใจเราจะเต็มไปด้วยเมตตา และเมื่อใจเต็มด้วยเมตตา คำพูดที่ออกมาก็จะนุ่มนวลขึ้น การกระทำก็จะอบอุ่นขึ้น ในที่สุด ความสัมพันธ์ที่เคยแตกร้าว ก็สามารถสมานกลับมาได้ด้วยพลังแห่งการสวดมนต์และเมตตาธรรม ในด้านการเงินและการทำมาหากิน การสวดมนต์ไม่ใช่วิธีเรียกโชคลาภแบบทันตาเห็น แต่เป็นการปรับใจให้มีความเพียรความอดทนและความกตัญญู เมื่อใจมีคุณสมบัติเหล่านี้ การทำงานหรือค้าขายก็ย่อมมีความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคง เพราะแท้จริงแล้ว บุญจากการสวดมนต์จะส่งผลให้ใจเราไม่ท้อแท้ ไม่ย่อท้อ และกลายเป็นแรงดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ดังนั้น การสวดมนต์ทุกวันจึงเปรียบเหมือนการลงทุนในชีวิต ไม่ใช่การลงทุนที่เห็นผลทันที แต่เป็นการสะสมผลกำไรทางใจและทางบุญ เมื่อทำไปนานๆ เราจะสัมผัสได้ว่าใจเรามีความสุขง่ายขึ้น โกรธยากขึ้น และพร้อมเผชิญกับปัญหาต่างๆ อย่างมีสติ การสวดมนต์ทุกวันเป็นเหมือนการฝึกใจให้เข้มแข็ง เป็นเหมือนเกราะป้องกันภัย เป็นเหมือนยารักษาใจ และยังเป็นเหมือนการปลูกต้นไม้บุญที่เติบโตดามในชีวิตเรา อานิสงส์ทั้งหลายไม่ได้อยู่ที่เสียงสวดเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ใจที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ยิ่งสวดด้วยความตั้งใจจริง ยิ่งได้บุญกุศล และพลังใจมากขึ้น